สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำในส่วนของวิธีการหาเหรียญ Bitcoin หาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ตอนนี้มูลค่าของเหรียญ Bitcoin นะครับ จากสัปดาห์ก่อนนะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นห้าหมื่น กว่า ตอนนี้สัปดาห์นี้ขึ้นมาเป็น เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแล้วทุกคนนะอยากจะบอกว่าถ้าเรานะครับหา Bitcoin ฟรี หาเหรียญคริปโตแบบฟรีๆมาเก็บไว้มาสะสมไว้นะครับ วันหนึ่งมันก็จะมีมูลค่าสูงนะจากการที่เราไปรับฟรีๆนะครับ ซึ่งช่องของ Tech Anc ก็พยายามหาคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin แบบฟรีทางแพลตฟอร์ม ทางแอปพลิเคชัน ทางเว็บไซต์ มาให้กับท่านผู้ชมนะครับมารับฟรีๆนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับเว็บไซต์หนึ่งนะครับ เป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งที่เขาแจกกิจกรรมนะจัดกิจกรรมทุกวันนะแจกสูงสุดนะครับ คนละสามสิบดอลลาร์นะประมาณเกือบหลักพันบาททุกคนนะก็เป็นเว็บไซต์อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะ แล้วก็นับตอนนี้นะครับผมก็มีในส่วนของเงินในมูลค่าพอร์ตนะผมเรียกมูลค่าพอร์ตแล้วกันนะพอร์ตใน faucetpay ของผมตอนนี้อยู่ที่ สิบสี่ ดอลลาร์แล้วทุกคนนะจากเดิมประมาณ ห้าถึงหก ดอลลาร์เองตอนนี้ก็พุ่งขึ้นแล้วทุกคนนี่ทุกคนนะอยากจะบอกว่าถ้าเราเก็บสะสมเล็กสะสมน้อยนี่ทุกคนนะก็คือผมก็สะสมเหรียญเหล่านี้ทุกคนนะที่มีอยู่นะผมเก็บหมดนะที่กระเป๋านี้รองรับไว้นะครับนี่นะครับก็ได้รับมาพอได้รับมาปั๊บผมก็สะสมไปเรื่อยๆนะตอนนี้พอมูลค่ามันเพิ่มขึ้นเหมือน Bitcoin มูลค่าเพิ่มขึ้นนะ Ethereum มูลค่าเพิ่มขึ้น Dogecoin มูลค่าเพิ่มขึ้น Litecoin มูลค่าเพิ่มขึ้นปั๊บนะ เงินของเราตรงนี้มูลค่าพอร์ตของเราก็จะเพิ่มขึ้นตามนั่นเองทุกคนนะก็วันนี้นะครับเราก็จะอยู่ในส่วนของแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า coinpayu นะครับนี่คือกิจกรรมที่ผมได้บอกไว้ข้างต้นนะครับเหลือเวลาประมาณ สิบหก ชั่วโมง สามสิบหก นาทีแล้วนะครับกิจกรรมนี้ก็จะหมดเขตแล้วนะก็คือจะต้องจัดพรุ่งนี้ต่อนะเขาจัดทุกวันนะในส่วนของกิจกรรมนี้น่าจะเป็นในส่วนของรอบที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด แล้วนะครับมีคนไทยเรานะทำกิจกรรมนี้ด้วยนะครับก็เยอะเหมือนกันนะในส่วนของกิจกรรมเหล่านี้นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับผมนะเขาจะให้เรานั้นทำการ Affiliate Leaderboard หรือการเชิญให้คนมาสมัครสมาชิกให้คนมาเปิดบัญชีกับ coinpayu นะครับอ่าให้คนเขามาเปิดบัญชีกับ coinpayu นั่นเองทุกคนนะเมื่อมีคนมาเปิดบัญชีกับ coinpayu แล้วนะครับ เราก็จะได้รับเป็น point นะครับ แล้วก็เขาก็จะนับ point มาทุกคนนะ point ของคนไหนที่มีเยอะที่สุดในวันนั้น เราก็จะได้คนคนนั้นก็จะได้รับรางวัลไปนะครับ อันดับหนึ่งรับไป สามสิบ ดอลลาร์ อันดับสอง ยี่สิบ ดอลลาร์ อันดับสาม สิบ ดอลลาร์ อันดับที่สี่นะครับนี่นะเจ็ดดอลลาร์ อันดับที่ห้า ห้า ดอลลาร์ อันดับที่หก สาม ดอลลาร์เนาะ อันดับที่เจ็ดจนถึงอันดับที่สิบ คนละ สอง ดอลลาร์นะ อันดับที่สิบเอ็ดจนถึงอันดับที่ สิบเก้า คนละ หนึ่ง ดอลลาร์นะ แล้วก็อันดับที่ ยี่สิบ นะจนถึงอันดับที่ ยี่สิบหก คนละ ศูนย์จุดสี่ ดอลลาร์นะ อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงอันดับที่ สามสิบเจ็ด นะคนละ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ อันดับที่ สามสิบแปด จนถึงอันดับที่ สี่สิบสาม รับไปคนละ ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์ อันดับที่ สี่สิบสี่ จนถึงอันดับที่ ห้าสิบ รับไป ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของเงินรางวัลที่เราจะรับอ่ะนี่คือคนไทยนับ เอ หกเก้า นะ ก็น่าจะติดอันดับนะตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดสาม บาทนะเอ้ยไม่ใช่ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะ อ่า ก็ยังมีอีกทุกคนนะ กิจกรรมนี้เรามาที่เมนู Affiliate นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Promo Material นะ แล้วก็ไปเอา Copy Link ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปแปะลิงก์ไปโพสต์นะครับ ไปแนะนำนะครับ หรือถ้าใครมีในส่วนของอ่าเว็บไซต์ของตัวเองจะทำเป็นแบนเนอร์ก็ได้เหมือนกันนี่นะครับ ก็เป็นแบนเนอร์นะ รับไปเลยเป็นเนอร์เป็น GIF ก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้เป็นเลน landing page นะ landing page นั่นเองนะ ก็เราก็ copy ได้แล้วก็ไปแปะไว้ก็จะเป็น landing page ของเราตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือเป็น landing page ถ้าเรา copy ไปมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยแล้วก็เลือกได้เนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของอไฟล์ต่างๆนะครับผมนั่นคือทางแพลตฟอร์ม coinpayu เขา support สำหรับคนที่ทำ Marketing นะเยอะมากนะนี่คือเขาทำการตลาดให้นะก็คือว่าเราสามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้ไปทำการตลาดให้กับทาง coinpayu ได้เลยตรงนี้นะครับผมนะอ่าส่วนการหาเหรียญ Bitcoin แบบฟรีโดยที่เรานั้นไม่ได้อยากไปเชิญใครนะก็สามารถทำได้เนาะผมตอนนี้ก็เชิญไป สิบสอง คนนะก็มาที่เมนู View Ad นะครับแล้วก็ไปที่ Serve Ad นะครับอ่า ซึ่งตรงนี้นะครับเราใช้เวลาประมาณ หกสิบ วินาทีจะได้ประมาณ แปดจุดหนึ่ง ซาโตชินะแล้วก็กดเข้าไปแบบนี้ทุกคนนะ พอกดเข้าไปปั๊บนะเราห้ามปิดเว็บไซต์นี้นะให้เราย้อนกลับไปนะครับอ่ะแล้วก็จะมีตัวจับเวลาให้มันจับเวลาแล้วก็รอให้มันจบนะรอให้มันหมดเวลาตรงนี้นะครับ เราก็จะได้รับอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ซาโตชินะครับอันนี้คือมีมี partner ของ coinpayu นะขอมาลง ad ให้กับ coinpayu เนาะมีคนเข้าชมไปแล้วประมาณ สาม ล้านครั้งทุกคนโอ้โหเยอะมากทุกคนนะก็คือถ้าใครนะครับมีความสนใจอยากลงในส่วนของโฆษณาสินค้าของเราหรือไม่ก็เว็บไซต์ของเราผ่าน coinpayu สามารถที่จะมาลงได้ในส่วนเมนู Advertise นะครับตรงนี้นะแล้วก็เราจ่ายให้กับคนดูคือจ้างให้คนมามาดูมาเข้าชมเว็บไซต์ของเรานะจ้างเป็นในส่วนของซาโตชินั่นเองนะครับตรงนี้นะก็ถ้าเรานะครับเป็นสายหาเงินฟรีแล้วแล้วก็อยากแปลงตรงนี้เป็นค่าโฆษณาสำหรับการโปรโมทธุรกิจของเราก็ได้เช่นกันตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะอ่าอันนี้ก็เดี๋ยวเรารอนะประมาณอ่าเก้าวินาทีแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเรารอให้หมดนะแล้วก็มาดูกันว่ามันจะได้รับอะไรมันต้องยืนยันตัวตนหรือเปล่านะครับ ซึ่งนะครับครั้งแรกนะครับส่วนใหญ่คือไม่ต้องยืนยันตัวตนนี่ทุกคนรับไปแล้ว แปดจุดหนึ่ง นะแต่ว่าถ้าเรานะครับคลิกไปเยอะๆนะประมาณ สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งวันนี้มันก็จะให้เราไปยืนยันตัวตนด้วยเพราะว่ามันกลัวว่าเราเป็นบอทนั่นเองก็คือไม่ใช่เราเล่นเองแต่ว่าเราไปทำสคริปต์นะทำสคริปต์บอทให้มันคลิกเองก็มีเหมือนกันนะบางคนก็ทำแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเขาก็เลยต้องป้องกันไว้ด้วยตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะเสีย ภาพลักษณ์ภาพพจน์ของทางเว็บไซต์ของเขานั่นเองทุกคนนะ เพราะว่าเขาเน้นคนที่หรือ user ที่ใช้งานจริงนั่นเองนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้เนาะ อันนี้เพียงเพียงแค่ช่องทางหนึ่งนะที่เราจะรับเหรียญฟรีๆแบบนี้นะครับ เซิร์ฟ ad เนาะ ถ้าเราเปรียบเทียบนะถ้าเราไปขุดนะ ขุดบิตคอยนะถ้าเราไปขุดบิตคอยนะเราต้องเสียอะไรบ้างคือ หนึ่ง คืออุปกรณ์เครื่องของเรานะเพราะว่าเราจะใช้ขุดก็คืออย่างเช่นการ์ดจอ RAM ซี พี ยู พวกนี้นะแต่ว่าถ้าเรานับมาหาเหรียญบิตคอยจากการที่เรามารับฟรีๆพวกนี้นะครับเราแค่ รอเวลาแค่นี้เองไงถ้าสมมติเรามี สอง จอ ถ้าเราใช้โทรศัพท์ไปด้วยเราทำงานไปด้วย เราแค่กดแล้วก็ทิ้งไว้มันหมดเวลาแล้วก็รับบิตคอยไปเป็นหน่วยซาโตชิซึ่งมันได้รับมากกว่าการที่เราไปขุดด้วยซ้ำไปตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีต้นทุนนะอยากถ้าใครมีต้นทุนสูงนะก็ไปขุดได้คือไปซื้อที่ขุดได้ตอนนั้นคือ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงว่าจะเจ๊งหรือเปล่าเครื่องจะมีปัญหาหรือเปล่าเราต้อง maintenance เราต้องไปซ่อมแซมหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้คือไม่ต้องซ่อมแซมอะไรนะ เราแค่ เสี่ยงอย่างเดียวคือแค่เขาจะเวลาเราโอนมาคือเว็บยังจ่ายอีกหรือเปล่าแค่เสี่ยงแค่ตรงนั้นอย่างเดียวนะครับตรงนี้นะส่วนเวลาเราก็ใช้เวลาของเราทำงานไปด้วยแล้วก็กดรับไปด้วยก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้มันเป็น install เหรอผมปิดดีกว่านะ อ่ามันมีหลายหลายหลาย ad นะครับนี่คนเยอะมากเนาะ แล้วก็นะบาง ad มันก็ไม่แพงนะคือ สองจุดแปดซาโตชินะแต่ว่าถ้าเราไปขุดนะอย่างเช่นอ่าในส่วนของ CryptoTab นะกว่าจะได้สองซาโตชินะครับมันก็ใช้เวลาหลายนาทีอยู่นะอ่าอันนี้คืออยากให้ทุกคนนะลองคิดนะอ่าใช้วิธีคิดนี้ไปคิดดูว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันนั่นเองนะครับอ่าเหมือนอันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่นะเราทำไปสี่แล้วเขาให้เราแก้ captcha แล้วก็กดตรงนี้ไปนะแล้วก็แก้ captcha ไปเลย อันนี้ก็อ่า please click the center of the object that is never replaced ก็คือหานกฮูกนะที่มันกลับด้านกันนะก็คือได้เป็นอันนี้หรือเปล่า หาไม่เจอ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งอันนี้นี่อันนี้เหมือนกันนะ อันนี้เหมือนกันก็คืออันนี้ที่มันไม่เหมือนกันนะ โอเคนะผ่านไปด้วยดีนะ รับไป สี่จุดห้า ซาโตชิทุกคนอ่ะมันง่ายไหม ส่วนอันนี้คือเป็น Windows Ad นะ ส่วนใหญ่ผมจะทำเป็นในส่วนของ Surf App แล้วก็ไปทำในส่วนของ Faucet นะ ส่วนงาน Faucet นั้นคือง่ายมากทุกคนนะ แค่เราเลือกว่าเราต้องการที่จะรับเหรียญไหนนะ เป็นรายชั่วโมงนะ หกสิบ นาทีมารับได้หนึ่งครั้ง อันนี้ก็คือเป็น Bitcoin ผมจะรับเป็น Bitcoin นะ ผมมีอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสองหก ซาโตชิ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปแก้ captcha นะ อันนี้ก็รับไปเลยนะ อ่ารอประมาณ สิบ วินาทีนะครับแล้วก็กดรับได้เลยนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถที่ไปเปลี่ยนได้นะ เดี๋ยวมันมีวิธีการเปลี่ยนด้วยนะครับอ่ารับไปแล้ว สองจุดเก้าหก ซาโตชิรอไปประมาณ หนึ่ง นาทีเอ็นหนึ่งอ่าหนึ่งชั่วโมงนะเหมือนอันนี้คือเราก็ไป swap ได้นะ กด swap ไปนะเราก็ swap ไปเป็นเหรียญอื่นได้ หรือเราไม่อยาก swap นะ เราอยาก transfer นะ นี่ตัว transfer นะ แต่ว่ามันมีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ซาโตชิเราถึงสามารถ transfer ไปได้นะครับตรงนี้นะ แล้วก็มีในส่วนของอ่าน่าจะเป็นอันนี้ you can transfer Bitcoin faucet balance to your main balance on is reach ศูนย์จุดห้า of value อันนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะ มันไม่เปลี่ยน มันไม่แปลภาษาให้ทุกคนนะ ก็นะครับผมนะถ้าเรานะอยาก transfer ก็ต้องสะสมซาโตชิให้ได้ขั้นต่ำเนาะอ่า อันนี้ก็ผมจะรับเหรียญอะไรต่อ ผมมีลูน่าก็มีเหมือนกันนะ แต่ว่าผมไม่เอา ผมจะเอาเหรียญ อันนี้ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าผมจะเอาเหรียญอื่นนะครับ เหรียญคาร์ดาโนไม่มีนะ เอา Dogecoin นะครับ อ่า Litecoin ผมก็เอา เอา Litecoin ก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เก็บ Litecoin อยู่นะครับ กดเข้าไปแล้วก็รอประมาณ สิบ วินาทีเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผม พอครบแล้ว สิบ วินาทีนะครับก็กด claim now นะครับ อ่า รับไปเลยแล้วก็ไปรับต่อนะ เราสามารถรับได้ ห้า เหรียญถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อกี้ Litecoin ก็จะเอา Ethereum นะครับ อ่า Ethereum ด้วย รับไปเลยทุกคนนะ มันเป็นของฟรีนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากทุกคนนะมันเป็นของฟรีนะ อ่า เดี๋ยวเรารอประมาณ สาม วินาทีนะครับ ตรงนี้นะ ใครที่เป็นสายหา Bitcoin ฟรีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเว็บไหนที่อยากแนะนำผมก็สามารถแนะนำได้นะครับ อันนี้ก็ please click on the star อ่า star ก็คืออันนี้นะครับ อ่า แล้วก็หาที่เป็น star นี่ทุกคนนะ กด verify ไปเรียบร้อย กด claim now นะครับ ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหมผ่าน โอเค ไปต่อนะ อันนี้เมื่อกี้เป็นเหรียญที่สี่ว่าสามอ่ะสามเหรียญแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสามเอง แล้วก็ไปหาเหรียญอื่นต่อที่ผมจะสะสมนะอ่าชิบะไม่เอา Polygon ไม่เอา Tron ไม่เอา น่าจะเป็นในส่วนของ Dogecoin แล้วกันนะครับ แต่ว่า Dogecoin ผมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่แหละทุกคนนะ ชิบะไม่เอา ที อาร์ เอ็กซ์ อ๋อ Tron เหรอ หรือว่าจะเอา ที อาร์ ซี ยี่สิบ ก็ดีเหมือนกันตรงนี้นะ Litecoin ก็โอเคอยู่ Terra Classic ไม่เอาแล้วตอนนี้นะ Cardano ผมขอเอาเป็น Tether ที อาร์ ซี แล้วกันนะครับตรงนี้นะ แต่ว่าค่าแต่ว่ามูลค่าเหรียญมันไม่ มัน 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 มันไม่ มัน มันไม่ขึ้นลงมากนักนะครับในส่วนนี้นะ แต่ว่าเหรียญอื่นมันโอเคกว่า ถ้าหากว่าเราอยากเก็งกำไรในอนาคตนะ เอา Binance เหรอ บี เอ็น บี แล้วกันนะครับ อ่ะ ผมยังไม่มีเหรียญ บี เอ็น บี นะ เดี๋ยวผมขอเอา บี เอ็น บี แล้วกันในส่วนนี้นะครับ แต่ว่า บี เอ็น บี มันไม่รองรับในส่วนของ faucetpay นะ เดี๋ยวผมขอปิดแล้วกันนะครับ ลืมไปนะ เดี๋ยวผมลองดูว่า รองรับหรือเปล่า บี เอ็น บี อ่ะ รองรับอยู่นะ รองรับงั้นเราเอาเลยทุกคนนะ ผมว่าเพราะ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 ผมผมจะถอนที่ faucetpay ผมก็เลยต้องหาเหรียญที่มันรองรับด้วย ถ้าเหรียญไหน faucetpay ไม่รองรับผมก็เลยไม่เอานะ เพราะว่าผมจะเก็บไว้ใน faucetpay แล้วก็ไปโอนอีกทีหนึ่งเข้า Binance หรือไม่ก็โอนอีกทีหนึ่งไปเข้าของ บิทคับ นะ ใครที่ยังไม่มีบัญชีของ Binance หรือ faucetpay หรือ บิทคับ สามารถที่จะสมัครได้ลิงก์การสมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะออกบัสเหรอ เมื่อกี้ผมไม่ผ่านนะ โอเคผ่านแล้วรับไปเลยนะ ตอนนี้น่าจะครบแล้วละนะ น่าจะครบอ่ะครบแล้วทุกคนนะ ผมก็หนึ่ง สองนะที่ผมไปเอาเมื่อกี้สามนะครับสี่นะ Binance Ethereum Litecoin แล้วก็ Bitcoin สามารถรับได้แค่ สี่ อันเองนะครับตรงนี้นะ ส่วน Offer Wall นะ Offer ถ้าใครนะครับชอบทำแบบสอบถามนะแนะนำเลยให้เราทำเพราะว่าเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะหรือจะได้คะแนนเยอะมากทุกคนตรงนี้นะครับผมนะ โอเค ทุกคนนะ อันนี้คือเป็น leader ของ Offer เนาะ ก็คือนะครับก็คือคนที่ทำคะแนนจากการทำ offer ได้เยอะที่สุดตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนนะ ก็เขาจะให้เงินอีกนะครับ โอ้โห คนไทยเราได้จากนี้เยอะมากนะ เท่าที่ผมได้รับทราบมานะครับ อ่า นี่มีคนไทยด้วยนะ อ่า นี่ก็คนไทยนะครับ อ่า นี่ก็คนไทยเหมือนกันทุกคนนะ อยากจะบอกว่ามันเยอะมาก แล้วก็มันมีทุกวันนะ นี่ทุกคนนะ daily นะ มีทุกวันเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ทุกวันที่เขาแจกให้นะ ฉะนั้นใครที่เป็นสายทำแบบสอบถามก็มาลุยได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะวิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ก็มาแนะนำในส่วนของวิธีการหา Bitcoin หรือคริปโตเคอเรนซีจากแพลตฟอร์ม coinpayu นะจ่ายเงินจริงมีคนเล่นประมาณหลักล้านคนนะ มีคนมาเก็บประมาณหลักล้านคนนะ ถ้าใครสนใจมารับได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ